มาแล้วจ้ากเอ,อ้ยกไก่ขอไข่ในแล้วขอขวดของเราวันนี้แม่ไม่ได้มาสอนหนังสือเด็กนะแม่ถือไข่ออกมาแม่มีคําถามอยากถามว่าไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกันหรือว่าไข่เป็ดกับไข่ไก่อะไรมาก่อนกันเอะใครตอบได้เดี๋ยวเอารางวัลไปเลยนะโอเคแต่แม่รู้แล้วแม่ไม่ถามดีกว่าวันนี้เอ่อไข่เป็ดมาก่อนอเ,เพราะว่าแม่สั่งมอเตอร์ไซค์มาก่อน ไข่ไก่เลยได้ทีหลังเนอะะไกไปของแม่เนี่ยนี่แม่ยกมาทั้งไข่เป็ดไข่ไก่แม่ต้องมีเมนูเด็ดแน่ๆเลยวันนี้เป็นเมนูไม่ยากเลยแม่บอกว่ายังไงก็ไม่ยากแต่มันจะยากตรงที่ว่าเมนูของแม่เนี่ยมันชื่อเมนูไข่เจียวโบราณโบราณโบราณตกบ้านโบราณกับคนโบราณหรือว่าไข่โบราณหรือว่าเมนูโบราณหรือว่าคนทําโบราณตกุกตุ บ้านโบราณกับไข่โบราณไข่เจียโบราณโอ๊ยงงไปหมดแล้วเอาเป็นว่าไข่เจียโบราณก็แล้วกัน <Okay. S 1> ไข่เจียโบราณมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูซิว่าทําไมก็ถึงเรียกว่าไข่เจียโบราณ oh. แนะนำก็ตถุเด็บก่อนไข่เป็ดและไข่ไก่หอมแดงต้นหอมเดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงใช้น้ำปลากับน้ำตาลน้ำมันพืชหนูอาจจะใสซ่ซอสน,น้ำมันหอยหรือซอสปรุงรสลงไปนิดนึงก็ได้ ดี๋ยวแม่จะสอนวิธีการซอยหอมแดงในเมนูไข่เจียวของแม่ว่าซอยยังไงมันจะต่างกับการที่เราเอาซอยแล้วยำหนูผ่าไปได้เลยออกแค่นี้เองนี่แล้วหนูก็ซอยเลยซอยอย่าให้บางมากหอมแดงที่เราจะทําไข่เจียวโบราณของแม่ต้องซอยให้มันหนานิดนึงเวลาเรากินไปเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีอะไรนะเจอเจออะไรนั่นแหละเออให้มันได้อารมณ์หน่อยนี่ซอยอย่าบางนะลูกซอยให้มันกินแล้วมันมีเคี้ยวเคิบ้าง ต้นหอมนี่หยิบต้นหอมมาต้นหอมที่เรานั่นแล้วนี่หยิบมาตอกๆก,ก็ไม่ต้องซอยละเอียดไม่ต้องซอยละเอียดมากซอยละเอียดมากเดี๋ยวมันเป็นเลนเวลาเจียวแล้วอ่ะตีไข่แล้วนะหายก็เป็นในไข่แดงหมดเลย oh, <no. S 1> เจียวแล้วไม่อร่อยนี่หนาหนาหน่อยนะเคเนี่ยชิ้นหนึ่งนี่เลยได้แล้วส่วนผสมง่ายมากเลยวันนี้แม่บอกว่า แม่จะมาเจียวไข่เจียวโบราณย้อนยุกแม่ขอใช้ไข่เป็ดนะลูกไข่เป็ดกับไข่ไก่เนี่ยมันต่างกันยังไงไข่เป็ดเนี่ยเนื้อมันจะแข็งกว่าแต่สีมันจะสวยแล้วมันจะได้เนื้อเยอะเวลาทําอะไรอ่ะเนื้อมันจะเยอะนี่เห็นไหมเดี๋ยวแม่จะตีไข่เป็ดกับไข่ไก่ให้ดูนะลูกว่ามันต่างกันยังไงไข่เป็ดอ่ะไข่ขาวมันจะเยอะแล้วความเหนียวมันจะเหนียวกว่าโอเคดูไข่ไก่นะนี่ ไข่ไก่ไข่ขา,ขาวมันจะเป็นวงเดียวกันหมดเลยแต่ถ้าไข่เป็ดมันมีสองสเต็ปดูสังเกตดีๆนี่มันจะมีตรงนี้หนึ่งสเต็ปมันจะเหนียวเกาะติดไข่แดงเลยนะนี่มันจะมีอีกสเต็ปหนึ่งสเต็ปนอกนี่มันจะใส่ฝ่ามันจะไม่เข้มข้น <Okay. S 1> เทคนิคการตีไข่ให้เป็นไข่เจียวโบราณตียังไงเ <Okay. S 1> ดี๋ยว่คยดูหนูตีอย่างนี้นะเจาะไปที่ไข่แดง ตีเฉพาะไข่แดงนะลูกตีไม่ต้องแตกมากทิ้มๆมันไปอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยพอแล้วแล้วก็คนให้มันเป็นไข่ขาวกับไข่แดงให้มันเป็นสองสเกตบปปะเนี่ยแค่นี้พอแล้วลูกไม่ต้องอะไรเยอะแยะปรุงรสแม่จะปรุงแบบโบราณใส่สองอย่างนี่ใส่น้ำปลาลงไปหยอดน้ำตาลลงไปนิดนึงทำไมต้องหยอดน้ำตาลมีเหตุผลมีคนถามเยอะแยะเลยว่าไข่แม่ทำไมต้องใส่น้ำตาล มันจะทําให้ไข่มันนุ่มนุ่มเลยนะนุ่มแล้วก็มันเหมือนกับว่ารสมันจะกลมกล่อมด้วยแล้วมันจะนุ่มอันนี้ขาดไม่ได้คือน้ํามันพืชลองไปทําดูว่าระหว่างที่ไม่ใส่น้ำมันพืชว่ามนเร็นพันธุ์น้ำมันพืชกับใส่น้ํามันนี่ใส่ลงไปอันนี้มันทําให้นุ่ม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 เป็นชั้นๆเลยนะไม่อยากมองเมาแล้วก็เมาไปเลยดีไม่ต้องแตกมาก ใส่อันนี้ลงไปแค่นี้เองแค่นี้พอเราดูความเหมาะสมเนี่ยแค่นี้ได้แล้วเ oh. ดี๋ยวมาดูไข่ไก่นี่นะตีแค่นี้เช่นกันไ <Okay. S 1> ข่ไก่ตีง่ายมันไม่ค่อยเหนียวแต่ไข่เนี้ยมันจะฟูแต่แม่ไม่ต้องการให้ไข่มันฟูแม่เลยใช้ไขเ่เป็ดถ้านหนูจะใช้รูกผสมก็ได้นะ <Okay. S 1> แล้วก็ใส่ต้นหอมกับน,นี่ลงไปอันนี้ทำสมัยใหม่ ไปดูนะสมัยใหม่เนี่เทปเดียวอะ่ะหนูได้สองอย่างเลยแม่ตั้งใจว่าจะให้อย่างเดียวอดไม่ได้เนาะให้สองอย่างเลยเอาไี้แล้วกัากานนี่ใส่น้ํามันหอยลงไปใส่ซอสปรุงรสลงไปแล้วก็แม่เอาอันนี้แล้วกันง่ายๆใส่น้ําตาลลงไปเฮ้ยต้นหอมมาด้วยต้นหอมมันอยากลงอีกเนี่ใส่ลงไปนิดนึงอย่าใส่เยอะนะ ใสเยอะก็ไม่ได้นะน้ำตาลนะ่ะเดี๋ยวพอเรามีความหวานแล้วสีมันไม่สวยเอาเอา,เอาไอ้นี่ไปนคนด้วยเอาเละ,ทละเทะะแกตาเนี่ยพอแล้วคนนั้เข้ากันแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวเราไปเจียวกันเลยว่าไข่เจียวโบราณน,นานมาของแม่เนี่ยมันเป็นยังไงเจียวแล้วยังไงถึงเรียกว่าไข่เจียวโบราณไปดูกันเลวสังเกตที่กระทะสังเกตที่กระทะดูสก้อนกระทะเนี่ยประมาณ400กว่าปีแล้วกระทะต้องหลุมลึกๆตูดลึกๆอย่างนี้นะถ้ากระทะบานๆ ทอดไม่ได้ต้องกระทะอย่างนี้ดูที่กระทะเลยดูที่กระทะแม่ยังรวดยังผูกอยู่เลยเก่าไม่เก่าดูนี่ผูกรวดอยู่เลยเห็นปหน,น้ำมันไฟอะไรทุกอย่างต้องได้ระดับนะนี่แม่เทเลยไม่ตกักไม่เติกระชะหนูอย่าใส่น้ํามันเยอะเด็ดขาดไข่เจียวโบราณคอนเซ็ปต์เขาคือทอดหนาๆน,น้ํามันน้อยๆใส่หอมแดงใส่ต้นหอมค่ะเวลาแม่บอกลูกค้า <Okay. S 1> จะดูว่าน้ํามันอ่ะ มันร้อนได้ที่หรือยังหนูดูตรงนี้เนี่ยเห็นปะเล่นกับฟองมันก็ได้มันมีวิธีการดูน้ํามันเยอะแยะเลยร้อนเกินก็ไม่ได้เดี๋ยวมันฟูถ้าเกิดน้ํามันไม่ร้อนก็ไม่ได้มันอมน้ํามันเห็นไหมเรื่องเยอะอีกแล้วแม่แต่ทิปดีๆอย่างเงี้ยหนูต้องจํานะลูกเอาแค่นี้พอเห็นไหมเนี่ยโอ้โหสีไข่แม่ใช้ได้เลยอันนี้ไข่เป็ดนะหนูดูนะแม่แล้วยกตูดมันพอเทปุ๊บ น้ำมันแค่นี้พอยกตูดมาอย่างนี้นะไม่ใช่ยกตูดคนทํานะ <Hey. S 1> ยกตูดไข่อย่างนี้แล้วก็ยกอย่างนี้ให้ไข่มันไหลลงไปข้างล่างมันจะได้หนึ่งชั้นแล้วยกอีกทีนึงก็ได้อีกชั้นหนึ่งหนูสังเกตไข่เป็ดน้ำมันมันจะเป็นฟองเยอะเพราะารความเข้มข้นของการที่เป็นไข่เป็ดเนี่ยความหนาแน่นอ่ะมันเยอะหนูยกขึ้นมาอย่างนี้ยกขึ้นมาแล้วก็ ดูนะหนูก็พับไปอย่างนี้อย่างนี้นะเมื่อก่อนลูกชายเรียกอะไรรู้ไหมไข่คอนโดอ,อีกทีหนึ่งไข่พิซซ่าอโอ้กตกลงไข่เตียวโบราณแม่นมันชื่อไข่อะไรเนี่ยหนูดูนะไม่ยากหนูก็พับมันมาอย่างนี้เห็นไหมนี้เลยเนี่ยก็ได้แล้วเสร็จแล้วไม่เห็นรุ่ยงยากอะไรเลยเนี่ยดู ไข่เจียวโบราณนานมาของแม่ดูสิหนา้าหนาเป็นอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวมาดูนะหนาอย่างเดียวไม่พอต้องนุ่มด้วยไข่เป็ดเสร็จแล้วจะช้าอยู่ทําไมไข่ไก่สิคะน้ำมันไม่ต้องร้อนมากเห็นไหมร้อนแค่นี้พอถ้าร้อนมากเดี๋ยวจะเป็นไข่ฟูลูกพอมันขึ้นอย่างนี้แล้วหนูยกตูดเลยนะยกตูดเลยนี่ สังเกตไหมฟองน้อยกว่าไข่เป็ดถ้าเป็นไข่เป็ดอะฟองจะเยอะมากเลยไข่เป็ดใช้สบ,บู่เยอะไข่ไก่ไม่ใช้สบ,บู่ <c oughs> นี่ไปดูนะแม่จะกลับแล้วนะแม่จะทําเป็นชั้นแล้วนะ <c oughs> พอเรากลับไปกลับมาสองรอบว้าน้ำมันกระเด็นสองรอบอย่างนี้แล้วนะถูก <c oughs> ก็อย่างนี้เลยยกมันขึ้นมาอย่างนี้ <c oughs> นี่นะยกกลับมันขึ้นมาทีนึ่งอย่างนี้ นะเสร็จแล้วคะ่ะไข่เจียวโบราณนานมาของแม่หนูดูซิว่ามันแตกต่างกันยังไงแม่ไม่ใช่อะไรหรอกแม่อยากกินทั้งสองไข่แม่ได้แอบเจียวทั้งสองไข่มาชิมกันดีกวา่าถึงเวลาแล้วแม่ใจเต้นอีกแล้วตอนนี้แม่ชอบที่สุดเลย oh. นี่เลยระหว่างไข่เจียวโบราณนานมากระเป็ดก้าบกราบกระไก่กุ๊กกุ๊ก ตกลงอะไรมันจะอร่อยปราะกัน oh. หรือแม่ชอบเมนูไหนหรือหนูชอบเมนูไหนทําตามใจเลยนะ <Okay. S 1> อันนี้กินก่อนชิมก่อนดูนะสังเกตนี่แม่จิ้มลงไปนี่ดูใกล้ๆกันเลยนะกดลงไปอย่างนี้ว้าว <Wow. S 1> ด,ดูดูกันให้เห็นเห็นเลยนี่แม่หั่นอย่างนี้นะนี่ดูดูความหนานี่เลยที่แม่บอกว่าทอดหนาหนาน้ำมันน้อยๆอย่างนี้เลย oh. ตัดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ ไม่ได้หมยความว่าแม่จะกินคำนี้เข้าไปนะแม่ให้ดูว่ามันหนามันไม่หนาอย่างเดียวนะมันนุ่มด้วยนี่แม่วางไ้ก่อนนะทำให้ดูสองอารมณ์นี่ดูไข่ไก่ม่เก้ไข่เป็ดแล้วนะไข่ไก่จะนุ่มกว่าสังเกตก่อนที่ช้อนมันลงมันลงง่ายกว่าเหมือนที่แม่บอกว่าความหนาแน่นมันน้อยกว่า หนูก็เลือกเอาแล้วกันว่าหนูชอบกินแบบไหนออบอกเลยว่าสินมากอ,โโอ,อร่อยอร่อยมากทำแรกที่แม่เคือเ,เข้าไปวามหอมมากก่อนเลยแล้วเคี้ยวแรกที่โดนคือหอมแดงหอมแดงที่แม่บอกแล้วว่าอย่าซอยบางนะอล้วไม่ได้อารมณ์อันนี้ไก่เมื่อกี้เป็ด คือไก่ไก่เนี่ยมันจะนุ่มกว่าแล้วมันละมุนล,ลิ้นกว่าและอีกอย่างหนึ่งไข่ไก่ส่วนผสมของเราเันเพิ่มมาอีกสองอย่างน้ำมันหอยกับซอสปรุงรสมันก็เลยได้กลิ่นพวกนี้ชวนน่ากินเข้าไปอีกเนาะลูกเอางี้แล้วกันลองไปทํากันดูรักแม่ชอบแม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะแม่ครัวตัวดีรับของฟรีไปเลยจ้าวันนี้แม่ไปก่อนนะแม่จะเป็นปิดให้ แม่จะไข่เจียวโบราณสักร้อยจานแต่ที่แน่ๆไม่ให้ไข่กินเลย<อ>แม่เอาไปหมดนี่เลยอุ้ถึงไม่หมดไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอากินกินมกินก็อร่อยเอาอันนี้ไปด้วยไปละแม่ชอบกินเป็ดแม่เอาเป็ดไปด้วยบายบาย